เคล็ดลับการเลือกห้องคอนโดมิเนียมเลือกอย่างไรถึงจะถูกต้องตามหลักการของฮวงจุ้ยอยู่แล้วเฮงคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับผมอาจารย์โอจากฮวงจุ้ยอยู่ดีมีเฮงสำหรับหลักการในการเลือกคอนโดมิเนียมนะครับหรือว่าเลือกห้องในคอนโดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการอยู่อาศัยหรือว่าเพื่อการลงทุนนะครับ วันนี้เนี่ยมีเคล็ดลับนะครับง่ายๆที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะ โดยหลักการแล้วนะครับเราจะพิจารณาเรื่องของฮวงจุ้ยของคอนโดเนี่ยสองส่วนด้วยกันนะครับ1คือเรื่องของชัยภูมิภายนอก และ2คือเรื่องของชัยภูมิภายใน โดยชัยภูมิภายนอกนะครับก็เป็นสิ่งที่เรามองเห็นได้นะด้วยตาเปล่าเลยมันคือเรื่องของทำเลนั่นแหละทำเลที่ตั้งของอาคารทั้งอาคาร อันนี้ให้มองทั้งอาคารเลยนะครับว่า อาคารที่เราจะไปเลือกซื้อเนี่ยอยู่ในทำเลไหนตำแหน่งเป็นอย่างไร นะครับแล้วก็สภาพแวดล้อมโดยรอบ เป็นอย่างไร เช่นมีอาคารสูงๆบังไหมหรือว่าติดกับสวนสาธารณะมีพื้นที่โล่งเยอะๆอาคารของเราติดกับถนนใหญ่หรือว่าถนนในซอยเล็กๆอาคารของเราติดกับแม่น้ำขนาดใหญ่หรือว่าติดกับคลองขนาดเล็ก สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับล้วนส่งผลกับพลังงานจากสิ่งแวดล้อมที่จะไหลเข้ามาสู่อาคารของเราแล้วก็มีโอกาสทำให้อาคารของเรานั้นเกิดความเจริญรุ่งเรืองมากหรือน้อยแตกต่างกันไป เช่นถ้าอาคารของเรานะครับติดกับบริเวณที่เป็นถนนใหญ่ มีการสัญจรเยอะ เนื่องจากพลังงานที่มากับอะไรครับมากับคน มากับการสัญจรของยานพาหนะต่างๆ ถ้าติดกับถนนใหญ่มีการสัญจรเยอะมีรถเยอะมีผู้คนเยอะ โอกาสที่อาคารหลังนั้นเนี่ยจะได้รับพลังงานมากเป็นพิเศษก็มี ในทางกลับกันถ้าอาคารอยู่ในซอยลึกถนนเล็กแคบการสัญจรน้อยผู้คนน้อย ถึงแม้จะสงบเงียบ แต่อาคารหลังนั้นก็มีโอกาสที่จะได้รับพลังงานจากสิ่งแวดล้อมน้อยตามไปด้วย เช่นเดียวกันถ้าคอนโดมิเนียมติดกับแม่น้ำเป็นวิวแม่น้ำเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามนะครับ ถ้าเป็นแม่น้ำขนาดใหญ่มีการสัญจร แบบนี้เนี่ย ก็เรียกได้ว่าอาคารหลังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับพลังงานจากสิ่งแวดล้อมมากเป็นพิเศษโดยเฉพาะถ้าแม่น้ำมาในทิศทางที่ถูกต้องเหมาะสมแล้วเนี่ยก็เรียกเลยว่ายิ่งสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แบบเร็วแบบก้าวกระโดด ในทางกลับกัน ถ้าติดกับคลอง และคลองนั้นเป็นคลองที่เป็นน้ำเน่าเสียหรือว่าคลองน้ำนิ่งแบบนี้ทางฮวงจุ้ยก็ถือว่า อาคารหลังนั้นจะได้รับพลังงานที่เสียตามไปด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับสภาพแวดล้อมนั้นจึงมีความสำคัญมากๆเลยนะครับที่ส่งผลดีหรือส่งผลเสียให้กับอาคารทั้งอาคาร คราวนี้เมื่อเราพิจารณาเรื่องของสภาพแวดล้อมโดยรอบแล้วเนี่ยก็ให้ดูว่าเอ๊ะแล้วบริเวณด้านหน้าของอาคารเราเนี่ยการเข้าออกการคมนาคมสะดวกสบายมากน้อยแค่ไหน บริเวณด้านหน้ามีโถงกว้างๆมีลานกว้างพอที่จะสะสมพลังงานไหม บางพื้นที่นะครับออกแบบอาคารเนี่ยให้มีโถงด้านหน้ากว้าง มีการสัญจรสะดวกติดกับถนนใหญ่ แบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่า เป็นทำเลที่ดีในทางฮวงจุ้ย อาคารหลังนี้ก็มีโอกาสที่จะสะสมพลังงานจากสิ่งแวดล้อมแล้วก็นำพลังงานที่ดีนะครับเข้ามาภายในคอนโดแล้วกระจายไปห้องต่างๆได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ในทางกลับกันบางคอนโดพื้นที่ด้านหน้าแทบไม่มีเลยนะติดกับถนนใหญ่ก็จริงแต่ไม่มีลานกว้างในการสะสมพลังงาน แบบนี้นะครับก็เรียกได้ว่าโอกาสมาถึงด้านหน้าแล้วแต่ไม่สามารถที่จะสะสมพลังงานหรือไขว่คว้าโอกาสหรือนำพลังงานเข้าไปในอาคารได้ ถ้าเราเลือกได้นะครับก็ต้องพิจารณาคอนโดที่มีพื้นที่บริเวณด้านหน้าเนี่ยมากแล้วก็ติดกับแหล่งจ่ายพลังงานที่ดี แบบนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้คอนโดที่ อยู่แล้วเฮงอยู่แล้วรวยมากกว่า พอเราดูเรื่องของชัยภูมิภายนอกรอบอาคารรอบตึกแล้วเนี่ย เราจึงพิจารณาเรื่องของชัยภูมิภายใน ชัยภูมิภายในนะครับก็เริ่มตั้งแต่เรื่องของโซนที่ตั้ง ของห้องของเรา ว่าห้องของเรานั้นอยู่ในโซนไหนอยู่ใกล้กับระบบสาธารณูปโภคแบบไหน เช่นถ้าห้องนั้นติดกับโซนที่เป็นสระน้ำติดกับโซนที่เป็นสวนต่างๆแบบนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นจุดที่ถูกต้องเหมาะสม โดยถ้าเราใช้เป็นที่อยู่อาศัยนะครับของคนที่มีครอบครัวแล้วการที่ห้องของเราเปิดออกไปเจอสระว่ายน้ำเจอสวนสาธารณะหรือว่าเจอสวนภายในโครงการแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าได้รับพลังงานที่ถูกต้องเหมาะสมเหมาะสำหรับคนที่มีครอบครัว แต่ถ้าใครที่อยู่ในวัยทำงานนะครับถ้าวิวเปิดออกไปไปเจอกับถนนที่มีการจราจรขวักไขว่แบบนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นช่วยให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของหน้าที่การงานได้ดีนะครับอันนี้สามารถเลือกได้ทั้งสองแบบขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม สำหรับเรื่องของทำเลที่เป็นทำเลติดแม่น้ำก็เช่นเดียวกันนะถ้าเปิดออกไปมองเห็นเป็นทำเลแม่น้ำหรือว่าคลอง ก็ต้องดูว่าถ้าทิศทางในการไหลเข้ามาถ้าไหลเข้ามา สู่ตัวห้องของเราจะผ่านทางระเบียงแบบนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีโอกาสนะครับที่ห้องของเรานั้นจะได้รับพลังงานสิ่งแวดล้อมเนี่ยมากเป็นพิเศษมีโอกาสรุ่งเรือง แต่ก็ต้องดูนะครับว่าถ้าน้ำที่ไหลมาเนี่ย เป็นน้ำเสียอันนี้เนี่ยก็ส่งผลเสียเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือเมื่อเรามองไปภายในห้องนะว่าเป็นแบบไหนคราวนี้ตำแหน่งหรือว่าโซนที่ตั้งของห้องที่เราเลือกเนี่ย เราควรจะเลือกโซนไหน วันนี้มีเคล็ดลับมาฝากนะครับสำหรับการเลือกโซนที่ดีที่สุดเนี่ยในคอนโดเนี่ยควรจะเลือกโซนที่ใกล้กับลิฟต์ เนื่องจากว่าในทางฮวงจุ้ยนะครับเรารับพลังงานจากสิ่งแวดล้อม พลังงานชี่เนี่ยจะเดินทางมานะผ่านทางประตูด้านหน้าของอาคารทั้งอาคาร แล้วก็ไหลนะครับผ่านผู้คนที่มีการเดินทางขึ้นมาในตำแหน่งต่างๆภายในห้อง ภายในอาคารผ่านโถงที่เรียกว่าโถงลิฟต์ ดังนั้นพลังงานชี่เนี่ยก็จะไหลนะครับขึ้นมาทางโถงลิฟต์นั่นเองดังนั้นห้องที่อยู่ใกล้บริเวณโถงลิฟต์ ก็มีโอกาสที่จะได้รับพลังงานชี่ที่ดีนะครับที่ส่งผ่านมาจากตัวอาคารหลักนั่นเอง แต่ก็มีข้อสังเกตนะครับว่าการที่เราจะเลือกห้องที่อยู่ติดโถงลิฟต์มากจนเกินไปเนี่ยก็อาจจะส่งผลเสียนะครับเนื่องจากว่าการที่ลิฟต์มีการขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาแล้วมีคนใช้งานมากเป็นพิเศษเนี่ยก็อาจจะส่งผลเรื่องของความสงบเงียบถ้าใครที่ชอบเรื่องของความสงบเงียบก็อาจจะเลือกทำเลที่ไกลออกมาจาก ตัวลิฟต์หรือว่าโถงลิฟต์สักนิดหนึ่งนะครับ แต่เคล็ดลับก็คือว่าให้เราเปิดประตูหน้าห้องมาเนี่ยแล้วเรายังมองเห็นประตูลิฟต์หรือว่ายังมองเห็นลิฟต์แบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นทำเลที่ดีที่สุดในโซนนั้นเลยของอาคาร นะครับต่อมาถ้าห้องของเราอยู่ใกล้บริเวณนะครับเรื่องของบันไดหนีไฟต่างๆเนี่ยถือว่าดีไหม ถ้าอยู่ใกล้บันไดหนีไฟนะครับในทางฮวงจุ้ยแล้วก็ถือว่าไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะ แต่เราจะได้เรื่องความปลอดภัยในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินด้วยนะครับ ลำดับต่อมาถ้าเกิดว่าการเลือกห้องอยู่ในส่วนของพื้นที่ที่เป็นห้องไฟฟ้าห้องควบคุมไฟฟ้าต่างๆถือว่าส่งผลเสียหรือไม่ โดยปกติแล้วนะครับอันนี้เนี่ยไม่ได้ส่งผลเสียในทางฮวงจุ้ยนะแต่จะส่งผลเสียในกรณีที่พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมีการซ่อมแซมอยู่บ่อย แล้วเราเป็นคนที่ต้องการความสงบ พื้นที่ที่เป็น ห้องจ่ายไฟต่างๆเนี่ยมันก็จะมีเสียงนะครับแล้วก็มีช่างที่มาทำงานบ่อยๆอันนี้ก็จะรบกวนเรื่องของความสงบนะครับ ก็ถ้าเลี่ยงได้ก็ให้เลี่ยงโซนนี้อาจจะดีกว่า โซนต่อมาที่ควรจะหลีกเลี่ยงเลยก็คือโซนที่เป็นห้องเก็บขยะห้องเก็บขยะนะครับก็ถือว่าเป็นจุดจ่ายพลังงานที่ไม่ดีเลยเนื่องจากว่ามีคนเข้าออกเยอะด้วยแล้วก็เรื่องของสิ่งสกปรกต่างๆเรื่องของกลิ่นเรื่องของเสียงนะครับถ้าเลี่ยงได้ตำแหน่งนี้ควรจะเลี่ยงมากที่สุดเลยนะครับเพราะว่าให้เราเนี่ยอยู่ไกลจากห้องเก็บขยะ ก็มีโอกาสนะครับที่เราจะได้รับผลกระทบเนี่ยน้อย ลงตามไปด้วยนะครับรวมถึงถ้าใครจะปล่อยเช่าเนี่ย ก็แนะนำว่าให้อยู่ในโซนที่ไกลออกไปจากห้องเก็บขยะเนี่ยถือว่าดีที่สุดละนะครับแล้วก็ไปเลือกโซนใกล้ๆลิฟต์อันนี้เนี่ยผู้เช่าจะชอบมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการเบื้องต้นนะครับในการที่จะเลือกห้องคอนโดมิเนียมนะครับให้ถูกต้องตามหลักการของฮวงจุ้ยจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแล้วก็ใช้ ประสบการณ์ใช้เซนส์ของเราเนี่ยในการที่จะวิเคราะห์ได้นะครับว่าเราชอบแบบไหน สภาพแวดล้อมทางฮวงจุ้ยเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับสภาพแวดล้อมเรื่องของการอยู่อาศัยที่อยู่ดีนั่นเอง ถ้าเราเลือกสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยดี การที่เราพักผ่อนอย่างมีความสุขอยู่อาศัยมีความสุขมันก็ส่งผลเป็นไงครับทำให้เรามีพละกำลังมีกำลังใจมีความคิดความอ่านที่ดีสามารถที่ออกไปเผชิญปัญหาต่างๆออกไปทำงานหาเงินหาทองได้ นี่แหละครับคือหลักการของการที่เราเลือกที่อยู่อาศัยดีหรือฮวงจุ้ยดีส่งผลให้ชีวิตของเราดีนั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับ ทุกๆท่านนะครับที่จะนำไปประยุกต์ใช้แบบเบื้องต้นนะในการที่จะเลือกซื้อห้องคอนโดมิเนียมสักห้องหนึ่งนะครับให้ถูกต้องตามหลักการของฮวงจุ้ยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ